สภาพจิตใจมันยังไม่พร้อม มันยังไม่พร้อม stream คือผมมีคำพูดคำหนึ่งคือ ถ้าเรายังไม่มีความสุขอะ เราจะมอบความสุขให้กับตัวเองยังให้กับคนอื่นยังไงวะ อยากรู้ไหมว่าเรื่องอะไรอะ ผมเล่าให้ฟังได้นะ แบบละเอียดเลยอะ ว่าผมเจออะไรมา ทำไมผมถึงรู้สึกว่าแบบผมยังไม่ค่อยอยาก stream ในตอนนี้ คือถ้าฟังอาจจะจุกแทนผมเลยเว้ย จัดมาอ่ะได้ ก็มันเป็นเรื่องโหดร้ายมากเลยนะสำหรับคนคนหนึ่งที่เจอมา ก็ ผมต้องบอกว่าย่าผมเนี่ย มีลูกหลายคนเนาะ พ่อผมเนี่ยเป็นคนโตที่สุด แล้วพ่อผมตายใช่ไหมตอนนั้นผมกำลังเป็นตุ๋ยวัดตองอยู่ถ้าย้อนไปก็ช่วงเวลาที่ผมยังไม่ได้บวชตอนนั้นผมยังใช้ชื่อแฝงว่าตุ๋ยวัดตองอยู่ผมยังไม่อยากบอกใครว่าผมเป็นใคร ก็คือ ช่วงเวลานั้นพ่อผมเสีย ผมก็ จัดงานศพให้พ่อเนาะเงินก้อนแรกที่ทำงานมาได้ก็จากการเป็นตุ๋ยวัดตองเนี่ยที่มี จัดงานศพให้พ่ออะไรให้พ่อหมดเสร็จปุ๊บ ค่าฌาปนกิจหรือค่าประกันอะไรเงี้ย ผมก็เอาให้ย่าผม น้องๆฟังอยู่ใช่ปะ เองต้องเองเรียบเรียงทำลายให้ถูกนะ พี่สมมติว่ายกตัวอย่างอย่างพี่เสียเงินประมาณ 150,000 จัดงานศพแบบยิ่งใหญ่อลังการให้กับพ่อตัวเองครั้งสุดท้าย แล้วก็ ส่วนเงินค่าฌาปนกิจหรือค่าประกันเนี่ยจะประมาณ 200,000 150,000 200,000 พี่ไม่ได้สักบาทเดียว เพราะว่าพี่บอกว่าไม่เอา เพราะไหนๆเนี่ยพ่อเราเนี่ยเขาก็ไม่อยู่แล้วถูกไหม ก็ให้เงินที่มันมาจากเลือดเนื้อพ่อเราเนี่ย ที่เขาเสียชีวิตเนี่ย ก็ให้เอาไปดูแลย่าเธอ เพราะตัวพี่เองพี่หาได้หาใหม่หาเองได้ พี่ก็ตัดสินใจทำอย่างนั้นแล้วย่าพี่ตอนยังไม่ตายก็เอาเงินไปให้ลูกที่เป็นผู้หญิงแล้วกันขอไม่บอกแล้วใคร จนเอาไปให้หมดเลยจนแบบว่าลูกผู้หญิงเขาก็บอกว่าเงินที่ย่าเอามาให้อ่ะได้ยินข่าวมาว่า เขาก็จะเก็บไว้ดูแลย่า แต่ซึ่งเขาก็ดูแลจริงๆแหละแต่ว่าเขาก็ไม่ได้ให้เยอะเดือนหนึ่ง 1,000 2,000 นะจากที่ฟังมา จนกระทั่งแบบวันที่ย่าเสียเนี่ยพี่ก็ไป จัดอะไรให้เขาแบบเต็มที่เลยนะ ให้ย่าทำเองอะไรเองหมด กับข้าวอะไรก็ซื้อเองหมด พี่ก็ได้มีโอกาสได้คุยกับ ลูกเต้าเหล่ากอที่ยังเหลืออยู่ของเขาอะ คำแรกที่เขาแบบคุยกับพี่คือเขาเหมือนเขากลัวพี่จะไปเอาเงินประกันย่ามา เพราะพี่จัดงานศพย่าไปก็เกือบแสนเขากลัวว่าพี่อาจจะไปเอาเงินประกันย่ามาใช้มึงพวกมึงคิดยังไงวะ กับความรู้สึกนี้ที่กูกำลังกดมันไว้อยู่เนี่ย เขาคิดว่ากูจะไปเอาเงินประกันย่ากูมาใช้ ทั้งที่กูเนี่ยนะจัดเงินจัดงานให้พ่อกูก็เคยจัดมาแล้วจัดให้ย่ากูก็จัดมาแล้วแล้วทำไมเขาถึงต้องมีความคิดอย่างนั้นกับกูวะ เขาพูดยังไงอ่ะก็กูถามว่าเอ้ยเนี่ยงานศพย่าเนี่ย จะช่วยกันไหมเพราะว่าผมออกไปก่อนหมดเลยทุกอย่างประมาณนี้ใช่ไหม เขาก็บอกว่ามึงเป็นหลานที่ทำหน้าที่ที่ดีที่สุดแล้วแค่เนี้ย ไอสัตว์กูไม่ได้อยากได้ยินว่าดีไม่ดีกูอยากยินว่าจะช่วยกูไหม ไม่ช่วยก็บอกไม่ช่วย ไอ้เหี้ยแต่กูอะคาใจอย่างหนึ่งแม่งมึงเป็นลูกในไส้กันน่ะ เป็นลูกแท้ๆเนี่ยทำไมมึงไม่อยากจะไอ้นี่เลยหรือยังไงแต่ก็เข้าใจแหละ เข้าใจแหละไม่เป็นไรหรอกเขาก็แค่มายกน้ำเสิร์ฟนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่าไป ส่วนกูมันไม่ได้ถนัดอย่างนั้นไงกูมีแต่ตังไงก็มันก็คนละแบบกันนะ แล้วถ้าย่าตายใช่ไหมก็เงินย่าก็อยู่กับมันนั่นแหละมันก็ไปดูแลปู่ต่อ <laughs> พ่อตาย กูจัดงานศพ กูใช้เงินตัวเองจัดงานศพทั้งหมดเอาเงินพ่อให้ย่าย่าตาย เอาเงินพ่อให้ย่าย่าให้มันย่าตาย กูจะเอาเงินย่าให้ปู่ ปู่ก็ให้มันอีกแล้วถ้าปู่ตายเนี่ย กูจัดงานศพให้ปู่เนี่ยเงินจะไปอยู่ที่ใครวะกูก็ตั้งคำถามนะ กูก็เลยรู้สึกว่าแบบ เอ้ยชีวิตคนเราเนี่ยเนาะ กูก็นั่นเนี่ยชีวิตคนเราเนี่ยเนาะเหนื่อยใจแต่ว่า คิดในใจกู มันทำไมเหนื่อยใจอย่างนี้วะทำไมมันเป็นอย่างนี้วะไอ้เหี้ย ชีวิตคนเรา กูบอกตรงนี้เลยกูแม่งหงุดหงิดจัดอะ แล้วกูไปอะ นอนกูก็ได้นอนแบบน้อย นอนแบบนอนน้อยนอนแบบ นอนน้อยอะ แบบนอนน้อยมากๆแล้วก็เหนื่อยขับรถก็เหนื่อยไอ้เหี้ยคิวขับรถขากลับอะ ไว้ใจผมเลยพี่ผมเคยขับรถในกรุงเทพกูด่ามันตลอดทางกูรังเกียจมันมากเลยกูด่ามันต่อหน้าเลยมึงถามมันดูดิ มันขับรถเกือบพากูตายนะเอาจริงๆกูเกือบไม่รอดแล้วนะทุกคนกูพูดจริงๆนะ ชีวิตกูเกือบตายแบบตายจริงๆเลยนะ มันขับอยู่ บนสะพานอะบนทางด่วนอะแล้วแบบว่า GPS ใช่ไหม มันเลี้ยวแบบกูด่ามันไม่ตลกด้วยคือ กูสาบานว่ากูไม่ตลกกับมันแล้วกูรู้สึกว่าถ้าเกิดกูไม่ได้แบบ เป็นคนแบบ เป็นคนใจเย็นๆอ่ะนะกูต่อยหน้ามันจริงๆนะวันนั้นอ่ะกูเกือบแล้วแบบคือกูรังเกียจการขับรถของมันแล้วกูบอกกับมันว่ากูจะไม่นั่งกับมันอีก คืออย่างอื่นอ่ะมันใช้ง่ายใช้อะไรได้เว้ยแต่คือมันบอกกูว่าไว้ใจผมได้ครับขับรถได้ชีวิตจริงนะเว้ยไม่ใช่ในเกม มันหลายๆเรื่องเว้ยขับรถคือขับรถได้ทุเรศแล้วก็กูสมเพชมันมากเลยเรื่องการขับรถอ่ะ กูรับไม่ได้เลยกูรู้สึกว่ามันขับรถได้ทุเรศมาก กูไม่เคยเจอคนที่จะขับรถทุเรศขนาดไอ้เหี้ยคิวมาก่อนในชีวิตนี่คือครั้งแรกเลยที่กูรู้สึกว่าแบบ โชคดีที่กูไม่ตายนะเว้ย มันจะพาพี่เหินโอซีมันไม่ตลกนะเว้ยทุกคน ของเรา สองทุ่มครึ่ง โอเค นั่นแหละพี่รู้สึกว่ามันไม่ตลก เอาง่ายๆนะเว้ย เองลองอ่ะพี่ จะบอกทางโค้งแล้วกันสมมุติว่านี่เป็นทางโค้งเนาะ แล้ว GPS มันสั่งให้เลี้ยวซ้ายใช่ไหม อ่ะเองฟังพี่นะเลนเนี้ยคือเลี้ยวซ้าย แล้วรถอ่ะมันวิ่งมาทางตรงมันวิ่งมาจากฝั่งนู้นมันวิ่งมาเนาะเราจะต้องเลี้ยว คือสมมติว่าเราตรงเนี้ยมันเป็นทางวิ่งตรงหมดเลยสองเลนเนี้ยเป็นทางตรงจะมีเลนในเนี่ยคือเลี้ยวซ้ายในกับเลี้ยวซ้ายนอก ก็คือมันก็จะแยกเป็นคนละทางใช่ไหมและไอ้คิวอ่ะมันขับเลี้ยวมาเลนนี้แล้วตรงเนี้ยมันมีกลวยแล้วรถที่เขาขับมาแบบจากทางนู้นอ่ะเขาขับมาประมาณ140 120 140อ่ะขับเร็วมาก แล้วไอ้คิวมันเลี้ยวมาตรงเนี้ยปุ๊บแล้วตรงเนี้ยมันมีกลวยระหว่างกลางใช่ไหมมึงรู้ไหมมันทำยังไง กูบอกไอ้คิวมึงดู GPS ไม่เป็นหรอ ถ้าเกิดคนเราถ้าเกิดว่ามันไม่ทันอ่ะมันก็จะหักชนกลวยแล้วอ่ะหน้ารถมันอ่ะ มันก็ยังจะแตะเบรกตรงนั้นอ่ะบนสะพานลอยอ่ะแตะตรงนั้นเลยแล้วมันก็เอาหน้าทิ่มตรงนี้รถข้างหลังเขาขี่มาโคตรเร็วเลยแล้วเขาก็บีบแต่ปีนแบบเนี้ยมึงคิดว่าไงอ่ะและไอคิวจอดอยู่ข้ามกลางจนเขาแตะเบรกจอดและไอคิวก็ค่อยเลี้ยวเข้ามาเลนอีกเลนนึงอ่ะแล้วก็ขับไปแบบเนี้ย แล้วข้างฝั่งนู้นอ่ะคือเขาขับมาโคตรเร็วเลยนะเว้ย แล้วแบบคือถ้าเราเลี้ยวไม่ทันใช่ป่ะบนสะพานลอยอ่ะบนทางด่วนอ่ะถ้าเราเลี้ยวไม่ทันเราต้องไปเลยแล้วเราไปหาเข้าทางใหม่ เนี่ยขับอย่างนี้จริงๆผมด่าแบบผมด่าแบบด่าจริงจังมากเมื่อคืนเนี้ยผมรังเกียจเลยผมพูดตรงๆ ผมไม่เคยเจอแบบนี้เลยอ่ะ แบบผมไว้ใจมันมากเลยนะเว้ยแต่แบบมันเอาความแบบสับเพ่ามันมาใช้กับผมอะผมรังเกียจมันจริงๆนะเว้ยไอการขับรถอะหมายถึงเรื่องการขับรถนะ ผมแบบ ผมถามแล้วคิวไหวไหมคิวมึงขับได้ไหมบอกโอ้ยสบายพี่ได้ผมขับได้พี่ไว้ใจผมแล้วคือสิ่งที่กูเจอเนี่ยคือแบบไอ้เหี้ยแบบ แม่งคนละเรื่องเลยอะคือแบบ ผมรู้เลยว่านิสัยจริงๆไอคิวเป็นยังไงผมเพิ่งรู้เมื่อวานนี้แหละ ว่าแบบว่าสับเพ่ามากเป็นคนที่ชุ่ยมากสับเพ่ามากไม่รอบคอบแบบ เป็นคนที่สับเพ่าจริงๆแม้กับชีวิต OC ยังสับเพ่าเกือบพาผมไปตายอ่ะ ผมเกือบตายเพราะคิวนะเว้ยเมื่อวานเนี่ยทุกคน ผมอะเซ็งกับเรื่องย่าเรื่องญาติพี่น้องมาก็พอยังขากลับยังมาเจอไอ้เหี้ยคิวขับรถอย่างนี้อีกอะแบบโอ้โหคือถ้าแม่งขับไม่ไหวก็จอดนอนปั๊มกันทั้งคู่กูก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอก แล้วมึงคิดดูดิเขา แล้วขับบ้านนอกนะเว้ย เปิดไฟสูงตลอดทางกูก็ว่าอยู่ตอนประมาณตี 3ตี 4อ่ะจังหวะแบบมืดๆอ่ะปกติรถที่เขาขับกันเขาก็จะไม่เปิดไฟสูงแช่มากูก็งงว่าทำไมกูเป็นคนซ้อนแล้วทำไมเขาเปิดไฟสูงใส่ตากูว่ากูทำไมกูแสบตาจังรถทุกคันทำไมเปิดไฟสูงกูก็เลยเอนคือกูเอนหลังจะนอนบนรถเว้ยกูได้นอนแค่ครึ่งชั่วโมงใช่ไหมมึงจำคำพูดที่กูพูดได้ไหมอย่าลืมนะกูก็บอกให้มันขับพากูไปเซเว่นเซเว่นมันก็ไกลเนาะ20กว่าโลเนาะบ้านนอก 20-30 โลกูก็เอนเบาะนอนอ่ะเบาะคนนั่งอ่ะแล้วกูก็งงว่าทำไมแสงไฟรถทุกคันเนี่ยมันทำไมส่องสูงมาอย่างเดียวเลยทำไมไม่มีใครตบลงจนกูมาดูหน้าปัดไอ้เหี้ยคิวเปิดไฟสูงวิ่งมึงว่ายังไงวะ กูแบบไม่เคยได้นอนไม่เคยมีความสุขเลยอ่ะแบบมันคือแบบโอ้โหแบบ กูก็บอกว่าคิวเวลาที่รถเขาขับผ่านมามึงก็ตบไฟต่ำสิวะ แบบเนี้ย มันแบบมันทุเรศอ่ะแบบผมแบบโหโคตรหงุดหงิดเลยผมบอกเลยว่าใครเป็นเพื่อนมัน OC มึงอย่าไปนั่งรถกับมันนะ กูอันนี้กูเตือนด้วยความหวังดีกูจะตายมาแล้วรอบนึง อย่าไปนั่งคือมันนิสัยมันสับเพ่าชุ่ยมากครับผมรู้สึกว่าผมจะตายจริงๆครับ โชคดีที่ผมไม่ตายครับ ผมพูดจริงๆว่าอย่าเด็ดขาดนะผมเตือนแล้วนะ ก็สมมุติว่าเนี่ยเป็นอ่ะสมมุติเนี่ยเอ้ยอย่างนี้เลยนี่ลูกศรอย่างนี้เลยนี่ ลูกศรอย่างนี้เลยแต่ไม่ใช่ถนนที่ไม่มีรถนะรถวิ่งกันแบบเป็นแบบกี่คันก็ไม่รู้อ่ะนี่อย่างนี้เลยมึงดูลูกศรนี้ดีๆนะ เนี่ย มันขี่เลนนี้ใช่ไหม นี่อย่างนี้เลยทางบนทางด่วนอย่างนี้เลยเนี่ยลูกศรอย่างนี้เลยแล้วกูนั่งอยู่นอนอยู่ใช่ไหมแล้วมันมีรถตามมาข้างหลัง พอมันขี่ปุ๊บ ขี่ปุ๊บเนี่ยตามจริงมันต้องเลี้ยวไปฝั่งนั้นใช่ไหม แล้วมันมีกลวยแล้วมันเลี้ยวอย่างเงี้ย กูบอกว่าเฮ้ยคิวมึงเลี้ยวผิดทางหรือเปล่าคิว ตรงเนี้ยมันมีกลวยใช่ไหม เรารถตามมาข้างหลัง ตามจริงถ้ามันวุบเข้าไปข้างในไม่ได้อะ มันก็จะต้องขับรอบนอกออกไปแบบนี้เข้าใจปะเพราะว่ามันวุบไม่ได้มันติดกลวย มันเขาตั้งกลวยอยู่เนี่ยเขาตั้งกลวยอยู่เนี่ยกลวยจะอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยกลวยจะอยู่เส้นเนี่ยเส้นขาวๆเนี่ยถ้าเขาไม่ตั้งกลวยเนี่ยเราก็จะตัดเข้าไปได้แต่มันมีกลวย ซึ่งถ้าเกิดว่าเราดู GPS เนี่ยเขาให้เลี้ยวตรงเนี้ยแล้วเราเลี้ยวไม่ทันเนี่ยเราก็ต้องตรงไปตามเลยแบบนี้เลย get feel ป่ะมันจะเลี้ยวแบบนี้ไม่ได้เพราะมันอยู่บนทางด่วนมีรถตามมาข้างหลัง มันมีรถตามมาข้างหลังมันไม่สามารถทำได้ แต่เฮียคิวมันจอด ตรงนี้เลยตรงกลวยนี่เลย จอดแล้วแตะเบรกแบบเนี้ยแล้วคันข้างหลังตามมาบีบแตรอย่างนี้เลยปีนอย่างนี้เลย แล้วมันก็หักเข้าไปแบบทุเรศแบบสุดๆที่กูไม่เคยกูถึงบอกว่ากูโคตรรังเกียจการขับรถแบบเนี้ยกูไม่เคยเจอมาก่อนไงกูเพิ่งเคยเจอแบบนี้เลย หักอย่างนี้เลยมึงไปถามมันดู กูเพิ่งเคยเจอจริงๆเอาจริงๆ OC เนี่ยตั้งแต่กูนั่งรถกับเพื่อนมากูไม่กล้าไปกับมันอีกแล้วอ่ะกลัวแบบกลัวเลยตอนนี้กูเป็นแพนิคเลยจริงๆหักอย่างเงี้ยจอดอย่างเงี้ยกูหลอนน่ะมึงคิดว่าไงอ่ะ แล้วมันก็จอดนะจอดนิ่งๆนะแล้วขยับรถเลี้ยวเข้าไปอ่ะมึงว่าถ้าเขามีกล้องอ่ะ ถ้าเขามีกล้องอ่ะ แล้วถ้าเกิดว่าเขาเอาคลิปเนี้ยไปปล่อยในเน็ตอ่ะ ป้ายทะเบียนชื่อใครวะไอสัตว์ กูถามหน่อยเหอะ IC ก็ทำกูเสียพอแรงแล้ว OC มันจะเอาด้วยเหรอวะเนี่ยจอดตรงกลวยอย่างเงี้ยแล้วเขาก็จอดเขาขับรถมาประมาณร้อยกว่าเขาต้องมาจอดรถนิ่งๆเหมือนจอดอยู่ข้างล่างกันต่อกันเป็นตามตูดกันไปข้างหลังอ่ะ สมมติว่าแบบขับรถเร็วๆใช่ไหมพอมาเจอเหตุการณ์เนี้ยแบบเขาก็บีบแตร แล้วเขาก็ต้องจอดรออย่างเงี้ยแล้วคันข้างหลังที่ตามมาเรื่อยๆอ่ะมึงคิดว่ายังไงอ่ะเหตุการณ์เนี้ย ทางด่วนนะเว้ยไอ้เชี่ยไม่ใช่ทางชนบท แบบผมพูดเลยว่าจริงๆวันเนี้ยผมแบบหลายเรื่องจริงๆผมแพนิคผมยังไม่พร้อมผมยังอยากให้สภาพจิตใจผมดีขึ้นผมเจอกับคิวเนี่ยผมยังไม่ได้นอนแล้วผมต้องมานั่งผมสรุปคือผมไม่ได้นอนครับ นั่งรถกลับจากที่บ้าน มาที่เนี่ยประมาณ270โลไม่ได้นอนครับทุกคนแล้วทรมานมากครับ เพราะว่าต้องนั่งข้างๆแล้วต้องคอยชี้ทางชี้บอกว่าต้องขับอย่างนั้นอย่างนี้ต้องคอยระแวงแล้วมอไซค์นะครับ มอไซค์ขับก็ขับไปจี้เขาอ่ะไม่เคยอย่างผมขับรถใช่ไหมเวลาผมเจอมอไซค์ขับอยู่อย่างเงี้ยผมจะไม่ค่อยๆเข้าไปใกล้เขาหรอกเพราะว่าผมกลัวว่า อยู่ดีๆเขาจะเป็นหลับในเป็นเซซ้ายเซขวาแล้วหรือว่าไปชนอะไรล้มมาเราจะได้ไม่ชนเขาผมจะขับห่างๆไอ้เหี้ยนี่ขับไปอยู่อย่างเงี้ย มอไซค์อยู่ข้างๆเลยอย่างเงี้ย เนี่ยสมมติว่ามอไซค์อยู่ตรงฟุตบาทเงี้ยมันขับประมาณเนี่ยเส้นขาวเนี่ยมอไซค์วิ่งอยู่เส้นขาวมันขับอยู่อย่างเงี้ยใกล้มากเลย แล้วขับเร็วด้วย ขับเร็วด้วย แล้วไม่พอนะมีเหตุการณ์ระทึกกว่านั้นอีกตอนแซงรถบรรทุกรถ10 ล้อเลนแคบๆน่ะปกติเวลากูจะแซงน่ะกูจะค่อยๆแตะเบรกก่อนแล้วก็ เวลาจะแซงเนี่ยก็จะขับห่างๆไม่กล้าขับใกล้เดี๋ยวกูจะให้ดูว่ารถบรรทุกเป็นยังไง สมมุตินะ สมมติว่ารถบรรทุกอยู่ประมาณนี้ นี่ประมาณนี้ประมาณนี้เลย คันมันใหญ่เนาะมันก็กินถนนมันก็จะเหลือพื้นที่ถนนแคบๆประมาณนี้ ส่วนรถกูมันก็จะเป็นซีวิกเนาะ ถ้าวิ่งตรงนี้มันก็จะห่างๆหน่อยไอ้เชี่ยคิววิ่งตรงเนี้ยตอนแซงรถบรรทุกอะวิ่งอยู่อย่างเงี้ย เนี่ยวิ่งอยู่อย่างเงี้ย แล้วรถบรรทุกก็อยู่ใกล้ๆคือถ้าลุงเขาแบบลุงคนขับรถบรรทุกเขาแบบแตะพวงมาลัยนิดเดียวก็คือโดนรถเราเลยอะ แล้วมันให้กูแล้วมันบอกว่าพี่ไว้ใจผมให้ผมนอนตอนนั้นยังไม่เข้ากรุงเทพนะแล้วให้กูนอนยังไงวะ อ่ะแล้วยังมีอีกช็อตสุดท้ายตอนลงรถเนี่ยอ่ะมึงดูนี่ไว้ให้ดีนะ ไอ้ตรงบนรถเนี่ยมันจะมีที่เปิดไฟ อ่ะมันจะกดเปิดไฟ เพื่อที่จะหาของตรงเก๊ะรถอะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็นคนขับเนาะกูลงรถปุ๊บกูก็เดินขึ้นบ้านเลยกูเบื่อกูเงียบกูไม่รู้จะพูดอะไรเลยกูงอมงอมมาก แล้วมันก็เปิดไฟตรงเนี้ยทิ้งไว้ทั้งคืนแบตกูเสียเมื่อเช้ามีรูปด้วยนะตอนเปลี่ยนแบต เสียแล้วแบตกู แล้วกูก็เลยเอาตังค์กับมันแต่ ที่มันเสียเขาบอกว่าแบตอ่ะมันอาจ จะเสื่อมด้วยแต่จริงๆกูขับมาก็ไม่เสียหรอก แบตเสียด้วย เสียเพราะเปิดไฟเนี่ยเปิดไฟตรงเนี้ยทิ้งไว้ทั้งคืนเลยแล้วก็ล็อกรถ ชีวิตมันอะ กับการขับรถก็นั่นแหละครับ กูก็ไม่อยากจะขับไม่อยากจะขึ้นไปกับมันอีกต่อไปอะไม่กล้าขึ้น ในกรุงเทพนะถ้าเป็นบ้านนอกอะ กูก็พอจะกล้าอยู่แหละ ถ้าเป็นพวกที่ที่มันไม่มีรถอะ แต่ถ้าเป็นกรุงเทพเมื่อไหร่ก็แล้วมึงอย่าฝันว่ากูจะนั่งรถกับมึงนะกูไม่ให้เมียกูไปกับมึงด้วยกูพูดเลย ไม่มีทางที่กูจะไปขึ้นรถกับไปคนชื่อคิวเด็ดขาดกูกลัวตายกูบอกเลย ขอตายแบบแก่ตายเถอะไม่อยากตายโหงอ่ะใครอยากจะไปกับมันก็ไปนะกูขอเตือนญาติสนิทมิตรสหายเพื่อนพ้องน้องพี่นะมึงก็ จำไว้นะนี่คือประสบการณ์โดยตรงที่กูเจอมาและกูยังหลอนไม่หาย ถ้าเกิดกูตายไปมึงรับผิดชอบกูยังไงเนี่ย กับอีกคำพูดชุยๆมึงที่มึงพูดว่าแบบ สบายพี่ขับในกรุงเทพแล้วสุดท้ายมาพูดกับกูบนรถเออว่ะพี่ผมยังต้องเรียนรู้อีกเยอะเลย ผมแบบ แถวบ้านผมมันมีแค่2เลนมันไม่ได้มีถนน6-7เลน8เลนแบบนี้มันไม่เคยเจอแบบนี้เลย คือคำว่ากรุงเทพอะกูรู้ตั้งแต่ต้นแล้วกูก็ย้ำอยู่ว่าขับได้แน่นะชัวร์นะชัวร์ชัวร์ชัวร์ได้ได้ได้อยู่อย่างนั้นน่ะเข้าใจปะ ไว้ใจผมอย่างนี้กูมองว่ามันช่วยกับกูเกินไปอะ เอาจริงๆกูเสียใจนะเว้ยอันเนี้ยกูบอกกับพวกมึงเลยกูไม่ได้รู้สึกแบบเหมือนทุกครั้งเลยครั้งนี้เป็นครั้งที่กูรู้สึกเสียใจมากที่ไอคิวแบบทำกับกูแบบเนี้ย กูเสียใจจริงๆกูพูดเลยว่าชีวิตมันไม่ใช่เรื่องล้อเล่นอ่ะมันเป็นชีวิต OC อ่ะ ทุกอย่างกำลังจะแบบ คือ ขับกลับมาจากสระแก้วแทนที่จะได้นอนเอนหลังนอนหลับ กลับกลายเป็นไม่ได้หลับไม่ได้นอนเดี๋ยวแตะเบรกเดี๋ยวแตะเบรกอยู่อย่างนั้นอ่ะ การให้เพื่อนขับรถคือฝากไว้ชีวิตไว้ที่มันใช่ครับผมฝากชีวิตไว้ที่มัน แล้วซึ่งผมถามมันแล้วว่ามันดูแลชีวิตผมได้ไหมมันบอกว่าดูได้แต่พอเอาเข้าจริงคือผมต้องเอาชีวิตรอดด้วยตัวของผมเองอ่ะผมอยู่บนรถผมต้องคอย control ทุกอย่างอ่ะว่ามึงต้องขับอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ไม่งั้นกูจะ อย่างนี้เลยคิวมึงต้องทางนี้คิวมึงต้องอย่างนี้คิวมึงต้องแบบนี้อย่างนี้เลย ผมเสียใจครับอันนี้ผมพูดจริงๆว่าตอนนี้ผมก็ยังเสียใจอยู่ผมเสียใจครับผมรู้สึกว่า เกินไปครับรอบนี้เกินไปเกินไปจริงๆดีที่ผมไม่ตายเกินไปครับ ขับรถ ผมพูดเลยว่าผมไม่เคยพบเคยเจอแบบนี้มาก่อน เสียใจมากๆครับพูด
ฮัลโหล อยู่หรือเปล่า
ฮะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับทำอะไรครับเนี่ย
เออเพิ่งมาค่ะ เป็นไงบ้างอะตั้งแต่วันนั้นอะ
ก็ ตัวคนเดียวครับช่วงนี้
ตัวคนเดียวอะไรเพื่อนเยอะแยะ
อ๋อ ครับน่าจะอย่างนั้นมั้งครับเพื่อนเต็มเลย ทำอะไรครับเนี่ย
หึ เพิ่งมาครับเพิ่งมาไม่ได้ทำอะไรเลยไม่รู้จะทำอะไร
อ้าวเหรอ จริงปะเนี่ย
ใช่ คือ แล้วสรุปยังไงอะวันนั้นอะที่แต่ฮันไม่ได้ไปอะที่ส่งโลมา
ก็